ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบกับเราคำหน้าเกี้ยวเราท่านวันนี้นะครับผมเราก็มาถึงนะครับผม ป่าที่จะกลแมงกินูนแล้วก็มีพี่ที่สนใจอยากจะเห็นในส่วนของไอ้เครือของต้นยางนี่ครับทุกท่านเรามาถึงแล้ว นะครับผม นี่ครับ เออพันธุ์นี้นะครับผมเขาจะหวานนะทุกท่านว่าเขามีผลสีส้มออกชมพูนะครับทุกท่านครับ ขออภัยครับมันไกล เพราะว่า เราปรับขยายขนาด นี่ครับ นี่ครับทุกท่านนี่คือเครือของหมากยางนะครับผม เขาจะเป็นไม้เถานะครับทุกท่านแล้วก็ขึ้นเกี่ยวกับกิ่งไม้นะครับ แบบนี้เราก็สามารถที่จะตัดเป็นกิ่งเอาไปบ่มไว้สักวันสองวันก็ได้นะครับทุกท่าน นะครับผมเยอะมากนะครับทุกท่านนะครับผม นี่ครับ หมากยางป่านะครับทุกท่านวันนี้นะครับผมเก็บเดี๋ยวเราจะเก็บหมากยางก่อนเนาะแล้วก็ ค่อยไปก่นกินูนด้านในนะครับผมนี่ครับท่าน ดกมากนะครับผม นี่นะครับทุกท่านคือต้นของหมากยางเนาะ นะครับ ท่านใดอยากกินบ้างเอ่ยนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าคนส่งเขาให้ส่งไหมเพราะว่าช่วงนี้นี่คนจะฝากมะม่วงแล้วก็หมากยางนะครับทุกท่านเยอะนะครับผม บางขนส่งเอกชนก็บอกว่างดรับส่งหมากยางแล้วก็มะม่วงนะครับผม ก็เดินทางไกลจากบ้านเราเดี๋ยวเราจะชิมดูก่อนเนาะนะครับผม งดเดินเราก็เดินทางมาจากบ้านเรานี่ก็จะ ไกลอยู่ประมาณสิบห้าโลนะครับทุกท่าน วันนี้ออกมาสายหน่อยเพราะว่ามีกิจกรรมเนาะนะครับผมเราทำมะม่วงกวนด้วยนะครับผมวันนี้ มืออาจจะสั่นหน่อยนะครับทุกท่านนะครับผมไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา